ไม่คิวแล้ว
ไม่คุย
ไม่คุยแล้ว
ไม่คุยแล้ว
ไม่คอ
นอนได้แล้ว
นอนได้แล้ว
Good job อ่ะไม่ทราบไม่คุยแล้ว
ไม่คิด
คุย
คุย
แล้ว
แล้ว
Yeah.
นอนได้แล้ว
นอนได้แล้ว
เอ
Can I try?
อ Good job
ไม่คิว
คุย
ไม่คุย
แล้ว
คิว
ไม่คุยแล้ว
คุย ไม่คุยแล้ว
นอนได้แล้ว
Wait, ไม่คิวแล้วไม่คุยแล้วนอนได้แล้ว
เออ Good job โอเค
ไม่คุยไม่
Good night
wait ไม่คิวแล้วนอนได้แล้ว
No, one more.
อ่ะ one more ไม่คุยแล้ว
No, one more, like a different one.
อ๋อ เอาอยู่เหรออ๋ออ่ะรักม้ามี
That's not me, but that is too easy.
ที่
Wait, can I say?
Too easy เหรอ
I want to say.
อ่า รีบรีบนอน
รีบ รีบนอน
I want to say, Mom, give me a hard one.
พรุ่งนี้ต้องตื่น
พรุ่งนี้มาเจอกัน
เช้า
Mom, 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 do me.
เช้า
I want a really hard one.
อ่ะ โอ้ยอย่าเขย่าสิลูกเอาใหม่ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ต้องตื่น
ต้องตื่น
เช้าเลย
เช้าเลย
ไปโรงเรียน
ไปลงไป
โรงแรม
ไป what?
โรงเรียน
ลง เรียน
เรียน
ลง
โรงเรียน
ลงเรียน
เรียน
ลง
<laughs>
what?
โอเค อ่ะนอน bye bye
Huh? I want to say bye bye.
Bye bye
Mom, I didn't get to see the school one.
Bye bye
I want to see the school one.
Mom, I want to do.
สักครู่เหรอ
No, I want to
I want to say bye bye.
พรุ่งนี้
say พรุ่งนี้
ต้องตื่น
ต้องเดิน
เช้า
เช้า
ไปขึ้นรถบัส
ไปขึ้น
ขึ้นรถ
รถบัส
บัส เออ
to go to school.
เออ to go to go ไปโรงเรียน
Bye
ไป
ไปโรงเรียน
ลงแล้ว
Good job
Look ที่สุดใน
โอเค
look, wait, look,
รักอะไร
look mommy ที่สุดใน look
เออรักมามีที่สุดในโลกเลย
look mommy.
แล้วมันไต่อะไรหน้าอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> Look at my
Hey, can I try?
โอเค Good night
magical school.
Hey, you can't see me.
อยู่ไหนแล้วเนี่ย มองไม่เห็นมืดตื้อเลย
Hey, I see me.
มองไม่เห็น โอเค บ๊ายบาย
Wait, I